กราบสวัสดีครับ FC พ่อใจดี สู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้ ก็มาตาม แนวทางของอาจารย์อ๊อดเมืองเลยเนาะครับผม ของอาจารย์อ๊อดเมืองเลยเนาะครับ เพิ่นมีเลขสูตรพี่น้อง เพิ่นมีเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อใจดี สิได้มา อธิบายให้ฟังเนาะพี่น้อง เลขเพิ่นก็ มีเข้าแน่มีหลุดแน่พี่น้อง แต่งวดเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าเข้าพี่น้อง เข้า17แต่มันเป็น71พี่น้อง เข้าพี่น้องเข้าครับ นะครับเนาะ ก็มาตามต่อเพิ่นเบิ่งพี่น้องบ่เป็นหยัง เลขสูตรเพิ่นมันมี เลข 4โตพี่น้องที่มันจะกระจับคู่ให้พร้อมพี่น้อง เพิ่นก็จับคู่ให้พี่น้องพร้อมเด้อ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งมาชมกันนะพี่น้อง วันที่2นะพี่น้องวันที่2วันที่2พคพี่น้อง2566ครับ ของอาจารย์อ๊อดนะครับ ครับผมอาจารย์อ๊อด เลขเพิ่นให้มีอยู่เลขติดแบบ4โตพี่น้องแล้วมันก็จับคู่ให้พร้อมพี่น้อง มี2พี่น้อง2 7 3 5พี่น้องนี่ครับผม เลขติดเพิ่นได้พี่น้องเด้อ เลขติดเพิ่นนะพี่น้อง เลขที่เพิ่น มั่นใจพี่น้องเนาะ อันนี้คือว่าเพิ่นมั่นใจใช่พี่น้อง เนาะ เพิ่นมั่นใจยังว่าตีพี่น้อง นี่ครับอาจารย์อ๊อดเนาะมั่นใจเนาะพี่น้องเนาะ มั่นใจ2พี่น้อง แต่เพิ่นก็จับคู่ให้ได้พี่น้อง อาจารย์เพิ่นจับคู่ให้อยู่ครับ บนล่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ่อใจดีสิเขียนไว้เป็นรายละเอียดให้เบิ่งครับผมบนล่าง บนล่างเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันมีอย่างแน่พี่น้อง เด็กอาจารย์อ๊อดเพิ่นนะเพิ่นเอามานำเสนอนะมันมีอย่างแน่ นะพี่น้องนะ เดี๋ยว สักครู่รอสักครู่พี่น้อง ใส่สีเข้มๆสวยๆ ให้พี่ให้น้อง ไปเบิ่งก่อน วิ่ง2พี่น้อง นะครับ วิ่ง2เนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ วิ่ง2จับคู่ให้นะพี่น้อง เพิ่นจับคู่ให้พี่น้อง ถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะพี่น้องนะ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลเนาะ ถ้าเป็นเลขเบิ้ลนะมันสิมีอยู่ นี่พี่น้องถ้าเป็นเลขเบิ้ลเนาะ เอา2พี่น้อง3 3 5 5พี่น้อง7 7พี่น้อง นี่ครับ อันนี้เลขเบิ้ล นะครับ เลขเบิ้ลเพิ่น นะ ถ้าบ่แม่นเลขเบิ้ลเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นเนาะ อันนี้เฉพาะเลขเบิ้ลพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่ง เลขตัวนี้เพิ่นบาดนี้พี่น้อง เลขเพิ่นจับคู่ให้ที่ว่าบ่เบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีอยู่2 3พี่น้อง2 3 2 7พี่น้อง2 5พี่น้อง มี2 2 3 2 7 2 5พี่น้อง นะครับนะ บาดนี้ เพิ่นก็สิมาจับให้อีก คู่ตัวนี้ก็คู่สำคัญอยู่เด้พี่น้องเพิ่นจับให้ก็35นะพี่น้อง37นะพี่น้อง แล้วก็มา57พี่น้อง ก็มา73นะพี่น้อง เนี่ยครับ เลขเพิ่นเนาะครับเนาะนี่ครับแนวทางของเลขเพิ่นนะครับนะ เลขของอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับแนวทางอาจารย์อ๊อดเนาะครับเนาะ นักแน่นตัวใดว่าที่พี่น้องนักแน่นเนาะ อันนี้นักแน่นเพิ่นเนาะเพิ่นจับคู่ให้เนาะพี่น้อง ก็สิบ่รู้ว่าจังใดเนาะเลขเพิ่นก็เข้าคือกัน ถามไทบ้านไทเมืองมันก็ว่าเพิ่นเข้าพี่น้อง จับคู่ให้ได้พี่น้องจับคู่ให้เดี๋ยว เพิ่นจับคู่ให้อยู่ตอนนี้ มักเพิ่นมักอยู่พี่น้องเพิ่นมักคู่นี้เด้อ เพิ่นมัก25ตัวรองก็คือตัวนี้เด้อพี่น้อง ตัวรองคือ35พี่น้อง นี่ครับ เนี่ย ที่อาจารย์อ๊อดเพิ่นมัก ใส่สีเติมสีสันให้มันดูดีสวยงามพี่น้อง ดูดีสวยงาม นี่แหละครับ25นะครับผม นี่ครับ พี่น้อง FC ตัวรองก็คือ35ได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอามาชมกันแล้วก็แคปหน้าจอไว้พี่น้อง พี่น้องครับผม แคปหน้าจอไว้พี่น้อง แคปหน้าจอไว้เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเด้อ เลขอาจารย์อ๊อดนะครับงวดวันที่2 พฤษภา 2566พี่น้อง อาจารย์อ๊อดเพิ่นให้เด่นที่2เนาะ 4ตัวมา2ตัวพี่น้อง เด่นที่2นะพี่น้องบนล่างชุดบนล่างได้พี่น้องเด้อ เลขเบิ้ลถ้ามาก็มา22 33มา5และ77พี่น้อง เลขเพิ่นจับคู่ให้พี่น้อง23 27เด่นที่25แล้วพี่น้อง เด่นที่25รอง35พี่น้องรอง35นะครับเด้อ แล้วก็37และ57แล้วก็73พี่น้องนี่แหละครับผม แนวทางของอาจารย์อ๊อดฝากอาจารย์อ๊อดไปทางช่องน้ำนี้นะครับเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งอาจารย์อ๊อดไปน้ำเนี่ยครับเพื่อแนวทางเพิ่น สิเข้าตาถือใจพี่น้อง FC เนาะครับเนาะ ถ้าพี่น้อง FC บ่ถือใจ หรือว่าขัด บ่มักก็ผ่านได้พี่น้องผ่านได้ อันนี้ผ่านได้พี่น้อง นะครับเนาะ อันนี้เป็นแนวทางใหม่เนาะพี่น้อง พี่น้องบ่มักก็บ่เป็นหยังพี่น้องแต่ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เขามารับชม ทางช่องพ่อใจดีเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีในเด้อครับเด้อให้พ่อใจดีมีกำลังใจเนาะครับเนาะหาแนวทางมาฝากพี่ตอนน้องครับผม งวดวันที่2 พฤษภาคม 2566เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องโชคดีมีชัยได้อพี่น้องเด้อร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้พี่น้องทางช่องพ่อใจดี Channel มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาความเจ็บก็อย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มี นะพี่น้องเนาะการเดินทางไปทางใดมาทางใดก็ให้ตลอดปลอดภัย อย่ามีอุบัติเหตุเพศภัยให้กับหอดบ้านหอดซองเฮาพี่น้อง FC ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็มีแนวทางฝากพี่ตอนน้องซ้ำนี่แหละครับจังใดจังใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีนะครับเด้อเอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม